สั่งแล้วทำไมวะ
มึงทำเสร็จยังวะห้องกูแม่งเพิ่งสั่งเองอะ
เสร็จแล้วนะ
ขอลอกได้ป่าวะ
เออได้แต่ว่า อยู่บนห้องนั้น
เชี่ย เออกูทำเองก็ได้
เฮ้ยรถถัง เฮ้ยรถถังทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย
อ๋อพี่นายสวัสดีครับ
มึงเป็นไรปะเนี่ย ทำไมอยู่ดีพูดครับกับกูวะ นี่จะไม่ตอบกูใช่ปะ
ผมอกหักอะพี่ แม่งเศร้าอะ
เศร้าทำไมวะ คนเราทุกคนก็เคยอกหักปะวะ
ผมไม่เคยอะ
ก็นี่ไง ก็เคยแล้วไง ครั้งหน้าก็จะไม่ต้องเจ็บเท่านี้ไง มึงมีอะไรจะคุยกับกูปะ ถ้าไม่มีกูกลับแล้วนะเว้ย เออ งั้นกูกลับก่อนนะ
เฮ้ย อยู่ด้วยกันก่อนดิ
ทำไมวะ
เออน่าอยู่ด้วยกันก่อนนะ
เออ อยู่นี่แล้วไง
ผมคิดถึงเขาอะพี่ แม่งแปลกเนาะ เมื่อก่อนอะ เวลาผมคิดถึงเขาอะ <laughs> โคตรมีความสุขเลยอะ แต่ตอนเนี้ย เวลาผมคิดถึงเขาอะ มันโคตรเหงาอะ ยิ่งมองฟ้ามืดๆนะ แม่งยิ่งเหงาอะ
เฮ้ยมึงจะเหงาเชี่ยอะไรวะ กูก็อยู่ตรงนี้แล้วไง
เออ ก็มีแต่พี่นะ ที่อยู่เป็นเพื่อนผมตลอดเลยอะ เวลาผมชวนไปเที่ยว พี่ก็ไปด้วย เวลาผมโดดซ้อม พี่ก็มาตามตลอดเลย นี่ขนาดเวลาผมเหงานะเนี่ย พี่ยังมาอยู่เป็นเพื่อนผมเลยอะ แม่ง มีแต่พี่คนเดียวจริงๆว่ะ
คิดได้ก็ดีแล้ว
ไอ้ธีร์ คืนนี้ไปนอนบ้านกูป่ะ เหงาอ่ะ พ่อแม่เจ๊ฟิงกลับดึกหมดเลยอ่ะ
ไม่น่าได้ว่ะไอ้ฟิว คือช่วงนี้กูงานเยอะมากเลยอะ กลับไปก็ต้องไปเคลียร์งาน
งั้นกูไปบ้านมึงนะ
อย่าเลย มึงไปกูก็ไม่ได้อยู่กับมึงอะ
โอ้มึงอ่ะ ใจคอจะให้กูอยู่คนเดียวเหรอ
ก็ไม่ใช่แบบนั้น แต่งานกูเยอะจริงๆ อย่าดื้อดิ
แล้วทำไมให้กูไปไม่ได้วะ
ไม่ใช่มึงไปไม่ได้ แต่ ถ้ามึงไปกูก็ไม่มีเวลาอยู่กับมึงอะ งั้นเอางี้ไหม ถ้ากูเสร็จเร็วอะเดี๋ยวกู FaceTime ไปหามึง แต่ถ้ากูเสร็จดึกเดี๋ยวกูโทรไปบอกให้มึงนอนก่อนละกัน
อืม
โอเค โชคดีเว้ย
คงหมดเวลาของเรากลับคืนสู่ความว่างเปล่าเรื่องราวที่มีแค่เราที่รู้กันเท่านั้นมันเกิดจากความรู้สึกหรือเป็นแค่เพียงคน
กลับบ้านดีนะเว้ย
เหงา ที่มาเจอกัน มันอาจไม่เรียกว่ารักแต่มันดีพอให้ฉัน
อืม
ลืมเธอไม่ลง แต่ความจริงคือฉันไม่ควรอยู่ตรง นี้ต่อไปเมื่อรู้จึงรู้ว่าเธอมีเขา ทั้งใจ ก็แค่เรื่องของคนเหงา ที่ไม่มีวันต่อไปสุดท้ายแล้วผิดที่ฉันที่มันเกิดเพลอใจ คิดถึงแต่เรื่องเมื่อคืน ความจริงมันควรต้องจบคงไม่มีทางต้องเจ็บไม่เก็บเอาเรื่องนั้นมาคิดถึงมันอีกแล้วเธออาจไม่ทันรู้สึกกับช่วงเวลาแค่นั้น ที่มาเจอกัน มันอาจไม่เรียกว่ารักแต่มันดีพอให้ฉันลืมเธอไม่ลง แต่ความจริง คงหมดเวลาของเรากลับคืนสู่ความว่างเปล่าเรื่องราวที่มีแค่เราที่รู้กันเท่านั้นมันเกิดจากความรู้สึกหรือเป็นแค่เพียงคนเหงา ที่มาเจอกัน มันอาจไม่เรียกว่ารักแต่มันดีพอให้ฉันลืมเธอไม่ลง แต่ความจริงคือฉันไม่ควรอยู่ตรง นี้ต่อไปเมื่อรู้จึงรู้ว่าเธอมีเขา ทั้งใจ ก็แค่เรื่องของคนเหงา ที่ไม่มีวันต่อ ไป สุดท้ายแล้วผิดที่ฉันที่มันเกิดพลาดใจ คิดถึงแต่เรื่องเมื่อคืน